สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับJaiJai Channel แฟนคลับตจวขอแจมค่ะ คือปัจจุบันนี้น้องก็ยังอยู่ที่ฟิลิปปินส์กันนะคะ ประโยคที่โดนใจมากๆและทำให้ใจใจมาอัดคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือคำพูดของน้องวิน น่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ
Have a good night, baby.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตุยไหมคะ นึกถึงคำศัพท์ของเด็กๆเลยค่ะ โอ้โห สุขิตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไอ้ยะ
และเหนืออื่นใด MC หรือว่าพิธีกร โอ้โห เป็นยิ่งกว่ามีมของพวกเราอีกค่ะ เป็นตัวแทนได้ดีมาก ออกอาการแรงเวอร์
Have a good night, baby.
แล้วก็ตอนที่เตรียมตัวกำลังจะให้สัมภาษณ์ โอ้โห ซีนที่กอดตัวพี่ไบรท์อ่ะ พี่น้องยังไงก่อน
Have a good night, baby. Have a good night, baby. Have a good night, baby.
แค่นี้จริงๆค่ะ ชีวิตติ่งหรือว่าแฟนคลับอย่างพวกเรา สำหรับคลิปนี้ใจใจขอบ๊ายบาย